ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ไปดูที่พี่เหน่งทำอะไรอยู่ ไปดูพี่เหน่งไปดูพี่เหน่ง พี่เหน่ง ทำอะไรอ่ะ เนี่ยไปดูพี่เหน่งไปดูพี่เหน่ง เฮ้ยโอ้โห มีคนถามอยากเห็นห้องพี่เหน่ง ห้องที่เออแล้วน้องแมวเป็นไงน้องแมมมอสอ่ะ
อะฮะ น่ารักดี โอ้ยห้องไม่ได้เก็บ
เมื่อกี้เปิดไปแล้วรอบนึง ตอนไม่อยู่อ่ะ พี่เหน่งมีแฟนยังคะ
โสด
นี่ ห้องป๋าเหน่งนะนี่นี่ ห้องเอาไว้ตำตำน้ำพริกนะฮะ
เออ
นี่ พี่เหน่งซ่อนขวดดีๆ <laughs> นี่มีห้องน้ำในตัวนะฮะ กี่กระป๋องแล้วครับพี่เหน่ง
ยังเลย
ฮะ
ชามเดียว
ไม่ใช่เขาถามว่ากี่ขวด
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวไม่มีขวด เดี๋ยวมีเป็นชาม อร่อย
อร่อยไหม เนี่ยพาหิวเลยอ่ะ วันนี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยว วันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวนะ ตอนน้ำพริกกลางคืนเสียงดังโอ้ดังตับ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  อ่ะ โอเคขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อ ขอบคุณที่มาพูดมาคุยเฮฮากันครับ มีเสียงนกด้วยมันอยู่ใกล้สนามกอล์ฟไง โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ผมไปก่อนเด้อ